สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมชิน CHELBY นะครับ แล้วก็ เรามาอยู่กันที่ตลาดทุ่งฟ้าบดนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่ากาดงัวนั่นเองนะใน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมเราไม่ได้มาเปิดกระสอบหรืออะไรนะครับ แต่เราจะมาสับราวนะครับผมนี่ สับราวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็
ขอกินน้ำปั่น
กินน้ำปั่นด้วยนะครับผม <laughs> ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรมั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ ว่าที่นี่มีอะไรให้ได้หาบ้างนะครับ ก็ที่นี่นะครับก็จะมีร้านรุ่นพี่เนาะที่ขายเสื้อมือสองอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะ แวะไปด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าของร้านจะอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าไปหาของหลุดหรือ <laughs> ก็ตอนนี้ผมมาที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสายๆนิดนึงนะครับ จริงๆมันควรจะมาเช้ากว่านี้เนาะเพราะว่าตลาดนี้เปิดตั้งแต่6 โมงนะครับ ยันเที่ยงเลยนะครับ ไม่แน่เราอาจจะมาลองมาแบบเช้ามืดดูนะครับเผื่อจะได้ของหลุดของดีเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูโซน เสื้อมือสองก่อนนะครับ ที่ว่าเขาแขวนเป็นราวเนาะ ไปดูกันก่อน อุ้ยนี่เท่ว่ะ ใกล้สงกรานต์แล้วนะ
เลือกกันเลยค่ะด้านในนะคะกางเกงยีนนะคะขาสั้นขายาวมาดูกันได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรา ลุยร้านนี้กันก่อนเลย
โดยเฉพาะกาแฟนะคะถ้าหิวก็แวะก่อนก็ได้นะคะแม่ค้าก็
35นะครับ3 ตัว 100
หมวกนะคะด้านในนะคะใครยังไม่มีหมวกเล่นสงกรานต์มาเลยนะคะ ปีนี้แม่ค้าอาตุงไม่เยอะนะคะ เลือกเลยนะคะ มาเลือกกันได้เลยนะคะเข้ามาด้านในหลังสุดเลยนะคะถ้ามีเบ็ดก็เอาเบ็ดมาตกปลาด้วยค่ะ
สวยนะ นี่เป็นเสื้อแบบบาสนะครับ
ข้างหลังมีปลาเยอะนะคะ
ด้านหลังเป็นชื่อ
มาดูกันได้เลยค่ะ
น่าจะเป็นไม่รู้ว่าทีมอะไรนะ แต่คิดว่าไม่รู้อะสวยอะ <laughs> ไม่รู้สิ เดี๋ยวเราขอคิดก่อน
ตัวไหนเลือกกันเลยนะคะคุณพี่ถามราคากันได้เลยนะคะ
ก็มาในโซนที่แบบว่าเราเอาพวก
ของคู่กันนะคะมาดูได้นะคะซื้อหมวกก็อย่าลืมซื้อเสื้อมัดย้อมนะคะ
เขาเรียกว่า โซนถูกๆแล้วกันเนาะ
ของคู่กันค่ะขาดไม่ได้เลย
อุ้ยมูฮัมหมัดอาลี
ใส่น้ำเต็มคลองเลยนะคะลำพูน
อันนี้เป็นนักมวยนะครับ เป็นมูฮัมหมัดอาลี
เช้าๆก็ประกาศออกตามเสียงตามสายนะคะปีนี้น่าเล่นนะคะค้าสั่งมาแบบสีแบบ หมดสงกรานต์ก็ใส่ได้นะคะได้เลยนะคะเลือกกันได้เลยค่ะ
ก็ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับผม
น้องชอบตัวแฝนเอาลงกันเลยนะคะเฮียบริการลูกค้าหน่อย เอาลงให้หน่อยเอาลงให้หน่อยคู่นั้น
ทรงสับราวหรือเปล่าครับ
ดูกันเลยนะคะชอบตัวไหนมีหลากหลายนะคะมีหลายสีทีนี้จัดให้เลยนะคะสีไม่สดก็มีนะคะสีสดก็มีนะคะเล่นสงกรานต์ปีนี้ม่วนแต่ม่วนว่านะคะ5 วันนะคะ
ฮีโร่ โอ้ อันนี้เป็นเหมือนเกมนะครับทุกคนเคอร์บี้นะไม่รู้ว่าใครเคยเล่นหรือเปล่านะครับเกมนะครับเคอร์บี้นะเมื่อก่อนผมเล่นอยู่นะ
ต้องไปเอา เพราะวันเดียวมันก็เพลียนะคะที่ 5วันนะคะ
เออสวยสวยอยู่นะ
รัฐบาล5วันนะคะ เอาเลือกเลยนะคะเลือกเลยนะคะ
อุ้ยนี่สวย
เลือกนานๆค่ะผ้ามือสองไม่ต้องรีบร้อนเลือกนะคะเพราะว่าของมันมาสกรีนเยอะนะคะ
อันนี้สวยอันนี้สวย
ใจร้อนเลือกไม่ได้นะคะผ้ามือสองต้องเลือกกันนานๆนะคะเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะคะคุณพี่
สวยไหม มันแบบแนว พาสเทลอะ แต่ใหญ่ XL ก็นี่
นอกใหม่นะคะ
น่าจะ XL นะ <laughs>
เข้ามาดูได้เลยนะคะหลังร้านนะคะไอ้หน้าไอ้ข้างหน้า
ใส่ไม่ได้ครับ นี่เหมือน Wacom เลยครับ
แม่ค้าบอกมันไม่เปิดเพลง
เหมือน Wacom นะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่สกรีนแบบใหม่มาก ไม่น่าใช่นะ แต่
เขากำลังร้องเขากำลังนั่นกันอยู่
เออ
ฟังข่าว
มีลายเล็กๆนะ
อ๋อ ด้านในเลยนะคะคุยเล่นสนุกสนานกันไปนะคะ แม่ค้าก็ตื่นตั้งแต่ตี 2นะคะได้หลับก็ตื่นมาก็นอนไม่ได้ก็ทำนู่นทำนี่ออกจากบ้านตี
พีนัทนะครับ
3นะคะ
สนุปปี้
จัดเสร็จก็สว่างพอดีนะคะหมายตัว50 บาทนะคะตัว 50 บาท
อุ้ยสวยเว้ย รูบี้แต่สวยนะ
เรามีให้เลือกหลากหลายนะคะเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตนะคะใส่ทำงานตัวเล็กตัวใหญ่
ผมชอบสกรีนจัง
มาเลือกกันเลยตัวละ50
สวยเนาะ
บาทนะคะด้านในนะคะคุณพี่เสื้อยืด US นะคะเสื้อยืด
แต่เป็นว่าอันนี้สวยดีอ่ะ
US ไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปที่ร้านนี้ต่อนะครับ
จะมาเต็มที่แล้วนะคะคุณพี่มาถึงบ้านก็มาเลือกมาดูกัน
เมื่อกี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะ
ตัวนะเรา
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย ลุยกันต่อครับผม
กางเกง US นะคะมาดูกันได้เลยนะคะ ด้านในด้านในเลยนะคะซอยหลังๆเต็มทุกร้านนะคะ
เพลงก็มันเหลือเกิน
โดยเฉพาะหมวก
ผมว่าไม่น่าจะมีของหลุดมาแล้วมั้งเพราะว่าเรามากันสายมากนะครับ
หมวกอย่าลืมนะคะหาหมวกไม่เจอมาด้านหลังเลยนะ มากันจริงนะคะวันนี้เพราะว่าของต้อนรับสงกรานต์นะคะแม่ค้าก็กลัวจะขายได้หลังสงกรานต์
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับฮันเตอร์ 400เป๊ะเลยครับ 400เป๊ะ
ถึงหรือเปล่า จะได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
L
อ่ะจะรีบขายไวๆนะคะจะรีบเอาของออกมาไวๆนะคะ
400
อ่ะมาดูกันเลยนะคะคุณพี่
400
มาดูกันได้เลยนะคะน้องวัดล็อกคอได้เลย
400
อ๋อแฟนใส่มาเปลี่ยนได้นี่ห้ามดึงป้ายนะ
สวยอะ
ห้าม
<laughs> อยากได้อยากได้
ป้ายออกมาเปลี่ยนได้ ด้านในเลยนะคะ เสื้อมัดย้อมเหนือเนี่ยเสื้อมัดย้อมเหนือเนี่ยเอาน้ำพรมหน้าร้านบ้างนะคน
เดี๋ยวไปดูโซนตรงนู้นโซนตรงนู้น
แม่ค้า เลือกเลยนะคะเลือกเลยค่ะ
เราน่าจะเหมาะกับโซนนี้นะ
เสื้อเยต้อยเสื้อเยต้อยรวยแน่
<laughs> โซนแบบสับราวมากกว่า ถ้านั้น ราคา ดีกว่านี้ผมก็จะจัดอยู่
หาเรื่องให้แม่ค้าลดน้ำ ชอบไหมคะอันนี้ตัว80อันนี้80นะที่สวยค่ะด้านล่างนะคะเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆนะคะเป็นเสื้อยี่ห้อแบรนด์นะคะมาดูกันได้แบรนด์อะไรอ่านไม่ออกนะคะไม่ได้เรียนหนังสือ ถูกถูกนะคะง่วงหาว
จะเหมือน Game of Thrones ก็ไม่ใช่
หาวนอนใช่ไหม
อันนี้ใช่นะ
กับกาแฟนะคะกาแฟขนมปังของคู่กันนะคะ
Game of Thrones แต่ นี่ไม่ใช่
จ้าเลือกเลยค่ะกางเกงสแน็คใส่ทำงานนะคะ2 ตัว 150 บาทนะคะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ30 ขึ้นไปนะคะ
ลูกชิ้น เหมือนลูกชิ้นเลย
มาดูกันได้เลยนะคะ
โอ้ Godfather ว่ะ ชอบ
ใครอยากได้เสื้อเชิ้ตนะคะเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดแขนสั้นนะคะตัวละ50ใส่สบายนะคะมาดูกันได้ด้านในด้านหลังนี่เลยนะคะเสื้อยืดแขนยาวเราก็มีนะคะเริ่มต้นตัวละ50
สวยดิ ชอบ
บาทเลยนะคะคุณพี่สวยน้อยสวยมากมาเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะผ้าเนื้อดีผ้าของเราเนื้อดีนะคะ เรื่องผ้า
เหมือนผ้าแบบ
เหมือนเพิ่งออกจากกระสอบเลย
เออ
เออเหมือนผ้าเพิ่งออกจากกระสอบแล้วทุกคน
ไอโซนนี่นะที่ยับยับเลย
ใช่ ไม่โดนเลย
ซื้อไปให้เด็กเล่นนะคะของ
ไม่โดน ไปกันต่อไปกันต่อ
ขวัญนะคะ
ยังไม่ได้เลยนะ
ใจกันนะคะที่ร้านขายกันไม่แพงนะคะ
หลังจาก สับมาประมาณ
หมานใครหมานเลยนะคะ
2 ร้านแล้วยังไม่ได้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะไปดู
เกือบได้ละแต่เก็บไว้ในใจก่อน
เกือบได้ ใช่ใช่แต่เก็บไว้อยู่นะครับ ก็นั่นแหละ ก็ผมคิดว่าเราน่าจะมากันสายเกินนะครับ เรามากันก็7 โมงกว่าจะ8 โมงแล้ว น่าจะ ของใหม่ๆน่าจะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวลองรอบหน้าเนาะอาจจะมาเช้าหน่อย แล้วก็ลองดูว่า ช่วงเช้าๆเนี่ยพ่อค้าจะเยอะแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็เหมือนใกล้ถึงร้าน รุ่นพี่นะครับ ที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผม ใช่แล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาพอดีเลย
สวัสดีครับผม
กำลังจะบอกว่าที่ร้านเอา oversize คานำมาลง
เอามาแล้วเหรอพี่
ลดอยู่ เมื่อวานลงแป๊บเดียวลูกค้ามาตัด3 ลูกเมื่อวานพี่เพิ่งมาลงตอนบ่ายอ่ะ
เพิ่งมาเหรอพี่ ป้ายอะไรพี่
ค่านำ
คานำ
เราไปเปียวได้นะ
อะอะไรนะ
ลองไปเปียวได้
ได้ เปิดเท่าไหร่นะ
เปิด22เอง
เปิด22เหมือนเดิม
ออกก็โอเคเนาะ
โอเคงานขายเยอะ
โอเคโอเคไซส์สวย
อ๋อ
XL
ได้ได้
แทน90
อีกอ่ะ
จริง
เอ้ย <laughs> ทำไมเรา
เอาให้น้องดู
<laughs> นี่เป็นร้านแคคุณเฮาส์นะครับผมที่ผมเคยไปเปิดกระสอบโอ้นี่เหรอ
ได้
อ๋อออกจากกระสอบเลย
เออกระสอบเลย
เหลือกี่กระสอบพี่
เหลืออยู่ 5 ลูก
ห้า
เอาไปฮะรีบ
5ลูก จองลูกได้ไหม
ได้
ได้ได้
นี่เดี๋ยวรีวิวของก่อนอันนี้ของที่ขาย
นี่อันนี้ก็เอาจากดารามาขายด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่
เฮ้ยดูงูตัวใหม่สวย
นี่เดี๋ยวฮู
ปี 95
นอตสลิปนอต
โอ้โห มาหาของมาสับราว
ได้ไหม ได้ไหม
<laughs> มาสายเกิน
เจอแต่น้ำสองอะ
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยได้ไงเดี๋ยวผมแวะเข้าไปที่ร้านพี่
ได้ครับ
โอเคครับพี่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่นะครับร้านแคคุณเฮาส์นะครับที่ผมเคยไปเปิดกระสอบนะก็มาขายที่ตลาดทุ่งฟ้าบดด้วยนะครับนี่ ก็มาแวะทักทายนะครับทักทาย ร้านพี่ที่ผมเคยไปเปิดกระสอบเนาะที่ย่านสันป่าตองนะครับผม ก็เดี๋ยวคุยกันแล้วเหมือนแกเอากระสอบมาลงใหม่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้ไป ลุยกระสอบ oversize กันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับผม เดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นฝั่งซ้ายของตลาดนะ ตรงนั้นก็จะมีพวกต้นไม้มีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกรองเท้าแล้วก็เสื้อ จริงๆที่นี่มีของขายเยอะมากนะครับแล้วก็เรา ไม่รู้จะถ่ายไงให้หมดอะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ไปที่มานะครับของชื่อตลาดนี้เนาะว่ากาดงัวทำไมถึงชื่อกาดงัวเนาะ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมการ ถ้าแบบพูดแบบเท่ๆหน่อยก็เหมือนเทรดวัว <laughs> เหมือนว่าเขามา เอาวัวมาแบบมีการซื้อขายวัวกันที่นี่เยอะมาก แล้วก็ที่กาดงัวนี้ก็เป็นตลาดที่ใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่เลย ก็ใครสะดวกก็ลองมาดูได้นะครับ นี่ครับที่นี่ก็จะมี ต้นไม้นะครับ เยอะมากๆนะครับที่สามารถเลือกไปปลูกได้เลยนะครับผม ตลาดจะมีทั้งสองฝั่งนะครับจะมีฝั่งซ้ายนะครับกับ อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมมีสองฝั่งเลยแต่เดี๋ยวเราจะมาโซนตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะมีพวกเสื้อผ้าอะไรค่อนข้างเยอะอยู่ ดูฮะตรงนั้นรู้สึกว่าจะเดือดมากนะ ผมเห็นคนค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โห10 บาท 10 บาทครับ ลุย เฮ้ยหมดราวไป10 บาทแล้วครับผม แต่เราไปกันต่อ นี่เราก็มาเจอพวกเป็นเหมือน figure นะครับ นี่นะ อันนี้แบบ ความฝันในวัยเด็กเหมือนกันนะ อยากได้สักคันไหม เท่าไหร่89 บาท วอลโว่ แต่ผมอยากได้อันนั้นอะอะไรนะ มัตแตงอะ ฟอร์ดมัตแตง30 บาท รถตำร
เปิดประตูได้ปะ
วจจีนไม่ได้ เปิดได้ก็ <laughs> เกิดไปได้ รถตำรวจจีน30 บาท ไม่มีอ่ะไม่มี มัตแตงอ่ะ แต่ตรงนี้ ไม่รู้มีชินจังหรือเปล่าดูชินจัง อุ้ยชอบ มีโปเกบอลด้วยทุกคน แกะได้ไหมอ่ะ
กดหรือเปล่า
กดไม่ได้ เมื่อก่อนผมมีเยอะมากนะโปเกบอลอ่ะแต่จะเป็นของไอ้แมคโดนัลล์อ่ะ มันจะแบบว่าแถมมานะครับทุกคน นี่ผมจำได้เอาไว้แบบว่าเก็บสัตว์ในตำนานนี่เป็นไง เนี่ยถ้าใครเคยเล่นเกมใช่ต้องเป็นตัว
ต้องเป็นตัวเอ็มเหรอ
M ตัว M นี่มันว่าเหมือนจะแบบคุณภาพดีกว่า <laughs> แต่ว่าจะ
อ๋อเหรอ
จับโปเกมอนได้ดีกว่าประมาณนี้ นี่นะมันก็เป็นแบบว่าเหมือน วัยเด็กนะครับเมื่อก่อนนี้อยากได้มาก แต่พอโตมาแล้วก็ อยากได้อยู่ ไม่มีว่ะ ไม่มีชินจังว่ะ อันนี้ก็เป็น โซน รองเท้านะครับผมรองเท้าที่ผมก็จะแวะมานะ มาอยู่บ่อยๆนะครับ มาดูว่า มีอันไหนน่าสนใจนะครับ เหมือนวันนั้นก็ได้ไปคู่หนึ่งนะ แต่เป็นสีเหลืองนะ เนี่ยจริงๆถ้าไม่ซีเรียสนะก็เอาไปใส่เที่ยวเล่นได้นะครับ ราคาก็250นะ
มีสีเหลืองแล้ว
แล้วสีแดงอ่ะ เนี่ยทรงคล้ายแวนเลย เหมือนแวนเหมือนกันนะ ใช่ปะแวน ผมก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของรองเท้าเลยนะครับจริงๆมันน่าจะมีหลุดแหละผมว่า โอ้ยสีมิ้นท์เว้ย
42
สีเขียวมิ้นท์42วัดเงี้ยใส่เลยดิ
อาดิดาส
สวยดีอะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นโซนเสื้อแบรนด์หรือเปล่าครับ Uniqlo อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะ โซนตรงนี้ไปนะครับ อุ้ย การ์ดยูกิในตำนานนะผม เมื่อก่อนนี้ผมซื้อบ่อยมาก ซื้อทุกวัน โอ้ อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ อันเนี้ยถ้าใครมีใน deck เยอะ คือโกงมาก เนี่ย monster อีกฝ่ายทุกตัวโจมตีไม่ได้3 turn เนี่ย <laughs> ดูครับ โอ้ ได้เจอของสมัยเด็กๆนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน deck ละเท่าไหร่นะครับ โอ้มีนี่ด้วยผ้า อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะปะ
ก็คลุม
ผ้าคลุมไหมผ้าปูโตะอะไรเงี้ย200
มันเป็นลายอันนี้
มีการ์ตูนเลยนะครับทุกคน เมื่อก่อนนี้ขายในเซเว่นนะ มหาสนุกนะครับ ใครเคยอ่านบ้าง โอ้ยนี่ อันนี้ผมชอบลายเส้นนะ ที่เป็นแบบว่าพวกเรื่องผีเรื่องอะไรนะครับ อ๋อ6 เล่ม50 เล่มละ10 บาทนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็น พวกการ์ตูนอนิเมะนะครับ น่าจะใช่นะ แต่เป็นเรื่องที่แบบผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ข้างในนู้นนะ ข้างในนู้น ตอนนี้ผมเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม
ของ เดินเข้าไปไหม
ไป นี่เป็นตลาดนะครับ ตลาดสดนะครับ ตอนนี้เราก็เดินในโซน มันจะเป็นเสื้อผ้านะครับนี่ผ้าพื้นเมืองก็มีนะครับผม ผ้าฝ้ายนะครับ เอี้ยมก็มีนะครับนี่ เอี้ยมก็มี คือต้องบอกว่าที่นี่จะมีแทบทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าต้นตอของคำว่ากาดงัวเนี่ย
ที่มา
ที่มานะครับที่มาที่ไปนะครับของ คำว่ากาดงัวนะทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกาดงัว งัวก็คือวัวนะครับวัวควายอย่างนี้เนาะ นี่ครับโอ้เพียบเลยนะครับ เจ้าวัวเจ้าควายนะครับ ก็เป็นแบบ เหมือนแต่จริงเขาน่าจะมาเช้ากว่านี้ เราต้องมาเช้ากว่านี้นะครับถึงจะเห็นการ เทรดกันนะครับ
ของซื้อแต่ตี 2 ตี 3
เหมือนตอนนี้เขากำลังจะเอาวัวควายกลับแล้วนะครับ เรามาไม่ทันนะครับ นี่พามาดูไก่นะครับทุกคน นี่เป็นไก่ชนนะ ไก่ชนเพียบเลยนะครับ แต่เหมือนข้างในนี้จะมีเขาเรียกว่าร้านลาบอร่อยๆนะครับอยู่ร้านหนึ่งนะ จากที่ผมดูจากใน TikTok มานะครับ จะมีร้านหนึ่ง ตอนนี้เราก็เดินมาพักใหญ่ๆนะครับผม ก็ เราก็เดินกันมาจนถึงแบบ โซนเสื้อผ้ามันหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นโซนแบบจิปาถะเนาะจะมีพวก ของใช้นะครับพวกพระเครื่องพวกนั่นแหละครับทุกคนของใช้พระเครื่องเสื้ออะไรก็พอมีอยู่นะแล้วก็ ส่วนใหญ่โซนเนี้ยจะเป็น กับข้าวเนาะ พวกผลไม้ผักอะไรพวกนี้นะครับวอล์กนี้ก็อาจจะ สั้นๆนะครับเพราะว่าก็ให้ดูว่าที่นี่พอมีอะไรนะครับ
ท่านความกระเป๋าแล้วครับว่ากุญแจช่วงเช้านะครับถึงโครงการในการ1 2 3 3ของก็จะเปิดในวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 นะครับ เปิดเป็นนัดพิเศษ
เดี๋ยวผมจะมาคุยมันจะมีเขาเรียกว่าหมวกอยู่นะครับเมื่อกี้ลืมคุยหมวก เป็นร้านขายหมวกนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย35 บาท 35 บาทเรามาดูกัน โอ้เท่ดิ อันนี้คือหาใส่นะครับไม่ใช่แบบ ซื้อไปขายนะ อันนี้คือหาใส่ ถ้าเห็นแค่นี้นึกว่าหมวกอะไร
โหลูกเสือ
เออนะมันเหมือนลูกเสือเลยนะ แต่จริงไม่ใช่ <laughs> หมวกเนตรนารีครับ <laughs> ไม่นี่หมวก นาวิกโยธินนะ เขามีอันนี้มาด้วย อ๋อ
เข้าไปนี่พูดตรงเนี้ยถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
เออเป็นลายเปิ้น
อ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอ ยังไม่โดนเอ้ย อ๋อนึกว่าลายแบบป่าๆนะ เฮ้ยพิซซ่าฮัทว่ะ ใช่ไหม พิซซ่าฮัทว่ะ เออสวย
เอาไปเลย
เอาไหม หนึ่งใบ อันนี้ที่เราน่าจะได้แล้วนะหนึ่ง เดี๋ยวให้ตากล้องผมค้นก่อนนะครับ เขาถูกใจโอ้ยอันนี้สวย ชอบนะผมชอบหมวกทรงแบบนี้นะ หมวกทรงอื่นก็มีนะครับนี่ โอ้ยนี่สวยไฮเนเก้น เฮ้ยสวยสวยผมชอบ เฮ้ยไฮเนเก้นว่ะแต่มันไม่มีเป็นจริงๆมันต้องมีแบบ ดาวสีแดงด้วยปะ แต่ต้องลองใส่ดูนะครับ โอ้มันหน้ามันยาวมากเลย
มันไม่สวย
หน้ามันยาวแต่ถ้าพิซซ่านี่น่าจะ work ก็ได้อยู่นะพิซซ่า แต่นี่น่าจะ work กว่า โอเคเราน่าจะได้อันนี้หมวกใบนี้ใบเดียวนะครับ โอ้นี่เขารื้อกองผ้านะ
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม
ของสุ่มเหรอ เท่าไหร่20 บาท อันนี้คือกองละ20 บาทหมดเลยนะครับ5 ตัว 100โอ้ทุกอย่าง20 บาท ก็ โอเคครับผมก็วันนี้ที่เรามาเดินที่ ตลาดทุ่งฟ้าบดหรือว่ากาดงัวนะครับก็ได้เป็น วันนี้เราได้หมวกใบเดียวนะครับ แต่จริงๆอ่ะก็มีเสื้อที่แบบเล็งๆไว้นะเล็งๆไว้ที่เราไปสับราวกันเนาะแต่ก็มัน ยังไม่โดนครับยังไม่โดนใจแล้วก็ในเรื่องของราคาด้วยก็ถือซะว่ามาพามาเที่ยวแล้วกันนะครับ พามาเที่ยวตลาดกาดงัวนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถมาได้นะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆแล้วก็กว้างมากๆนะครับวันนี้เราก็มาเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CHELBY ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปตลาดที่ไหนหรือว่าเราจะไปเปิดกระสอบร้านไหนนะก็ ฝากติดตามรับชมด้วยสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลากลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย